ครับผมครับสวัสดีครับผมครับผมช่างอุทัยนะครับ วันนี้เรามาดูเทคนิคการก่ออิฐมวลเบานะครับผมนะครับอิฐมวลเบาตัวนี้นะครับ ผมกว้างอ่ายี่สิบเซนครับยาวหกสิบเซนติเมตรครับ นะครับ ผมตรงนี้ขนาด เจ็ดจุดห้า เซนนะครับ อ่าโอเคครับผมลองมาดูเทคนิคง่ายๆนะครับ ผมสวัสดีครับ อ่าตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ตีเต้านะครับ ตีเต้าตีเต้าเอาแนวก่อน เราจะก่อนะครับ ผมเพราะว่าเราก็วัด อิฐตัวนี้มีความหนาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็วัด เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร แล้วก็ตีเต้านะครับ แล้วก็ขึงเชือกนะครับ แนวที่เราจะก่อนะครับผม นะครับ แล้วปูนก่ออิฐมวลเบาก็มีสองอย่างนะผม ก็คือตอนอันดับแรกเราก็ต้องเดินปูนทรายก่อนนะครับผมก่อนะครับ อ่า ตัวนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ อ่า ปูนซีเมนต์ผสมทรายหยาบนะครับ ใส่ใส่เพื่อปรับระดับให้อิฐนะครับ ปัจจัยของอิฐมวลเบาคือแถวแรกนะครับผมต้องก่อให้ตรงนะครับ ก้อนต่อไปจะก่อได้ง่ายขึ้นนะครับผม อ่าครับ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นก่อเกียงก่ออิฐมวลเบานะครับ ผมนะครับ หาซื้อได้ตามร้านวัสดุทั่วไปนะครับ ผม โอเคอันนี้ อันนี้ตัวนี้ก็เป็นปูนก่อสำเร็จรูปนะครับสำหรับก่ออิฐมวลเบาโดยตรงนะครับ อ่า แล้วก็รูดนะครับ ก่อปักเข้าไป อันไหนไม่เต็มแล้วก็เติมเข้าไปนะครับ นะครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็ตรงเสานะครับโคนเสา อ่า ช่างมีช้อนไหมโอ้นี่ครับผมช้อนโอเคแล้วก็จับ นะครับ จับไป ครับนี้ดึงเชือกให้ได้ระดับ นะครับ แล้วก็มีปลอดน้ำ ใส่ให้ได้นะครับ ได้เอ่อ ได้ระดับ ครับตรงนี้ นะครับ ตรงไหม ตรงนะครับ อ่าโอเคครับ
โอ้จัดว่าตรองกัน
ครับตรงนี้โอเคครับ มาดูก้อนที่สองกันนะครับ ก้อนที่สองก็เหมือนกันนะครับผม ตักปูนกาว ไอ้ปูนก่ออิฐมวลเบาครับ ทางเฉียง
ใหญ่โนอิโนโนบุญเตนตูเดินนี่มิน
นะครับ ตรงนี้ทาหัวด้วย นะครับ
เส้นนี่แก
แล้วก็ทาที่ ครับ แล้วก็จับ
ว่าจอตัวเป็นตัวเม็ด
เคาะให้ได้เชือกระดับเชือกนะครับผม ครับ เราก็เก็บกวาดทำความสะอาด ปูนส่วนที่เหลือนะครับ นะครับก็เท่านี้ครับผมเทคนิคง่ายๆของการก่ออิฐมวลเบานะครับผมก็ ขอบคุณมากสำหรับลูกค้าทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ